มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าคนในแคมป์ต้องสู้กับหมีคือเรื่องเนี่ยมันเกิดมาจากที่ผมสงสัยนะครับว่าถ้าหมีบุกเข้ามาในแคมป์คนพวกนี้มันจะรับมือกันยังไงเมื่อสงสัยแล้วก็ต้องลองนะและในคืนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่าเพิ่งได้ตัวแจ็คลูกชายของจอห์นกลับคืนมาทุกคนกำลังดีใจนั่งร้องเพลงเลี้ยงฉลองกันใหญ่และทันทีที่หมีกริซลี่โผล่ออกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าวงแตกกันเลยทีเดียวบางคนนี่สับตีนแตกวิ่งหนีกันอย่างไวแต่ก็มีหลายคนนะครับที่ยืนหยัดยิงสู้กับหมีแม้ว่าจะโดนมันยับหน้าจนสภาพแทบจะดูไม่ได้ก็ตามและในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่นั้นผมก็ได้หันหลังไปเห็นโฮเซ่ที่นั่งดูแบบชิลๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูท่าพี่แกจะชินแล้วนะหลังจากที่ทุกอย่างสงบได้สิบนาทีเนี่ยผมก็ได้เข้าไปเยี่ยมผู้หญิงในบ้านต่อเลยนะครับและต้องบอกเลยนะว่าผิดคาดมากนะเพราะหลังจากที่เห็นหมีเนี่ยสาวๆไม่วิ่งหนีไม่พอนะครับแต่ดันวิ่งมาช่วยกันต่อยเฉยเลยนะใช่นะต่อยด้วยมือเปล่านี่แหละกูจะบ้าถือว่ายังดีนะครับที่จอนเนี่ยวิ่งมาช่วยไม่งั้นพวกสาวๆมันคงได้ยืนต่อยหมีอยู่แบบนี้ทั้งคืนแน่ๆอยากให้ลองอะไรเพี้ยนๆอีกคอมเมนต์มานะครับ